มันมีของเผานี่อันหนึ่งนี่ ผู้จัดการส่วนตัวข่อยนี่ เพราะว่าเรื่องไหนเนี่ย เข้าใจไหม ข่อยมีผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเข้าใจไหม ผู้ยิ่งอีกนี่เนี่ย อันนี้เซียวเลยนี่ นี่ผู้จัดการส่วนตัวนี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ตัดสินใจ บ่ได้แล้วครับ เจ้าเพชรกับพ่อใหญ่ลิ้นตัน สัญญาว่าจ้าง เออ สัญญาว่าจ้างเรื่องไหนก็ยังไม่รู้จักอยู่ เข้าใจไหมล่ะ แล้วอยู่กอกสมองก็จังถือให้แล้วเนี่ย แต่เรื่องความรู้ทั้งหลายแหละ ที่มันอัดลงไปเด็กน้อยเรียน ให้ฝึกไว้ เรคคอร์ดไว้ อันนี้ก็มูมันส่งไปเรียบร้อยแล้ว สร้างเครื่องบินสร้างอย่างก็ ส่งไป แล้วว่าก็ภาคเจ็ดมันยังมีปัญหาอยู่ป่ะ เขียนออกมาเร็ว เร็ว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  สมมติว่าเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับนะ ที่ซักบอกกันนะที่ได้สีกธนบัตรไทยนะ ไม่ต้องยกมือประท้วงครับ เข้าใจไหมกูกระตุกเรียบร้อยเลยเนี่ย เข้าการเงินกูเรียบร้อยเลยเนี่ย เกมขับรถเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับคนญี่ปุ่นเลยเนี่ย เข้าใจไหม เข้าการเงินเรียบร้อยเลยมาร์คซักเบิร์กอ่า เข้าใจไหมไม่ได้แบ่งยากเลยเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับธนาคารเลยเนี่ย เกมขับรถตัวเดียวนะที่ได้มา แล้วได้แม้กระทั่งชีวิตพวกเราเนี่ยคนด้วยกันมนุษย์ด้วยกัน เปลี่ยนนะ เราก็มาเอารถไปรถก็ไปยังเว้น เอาไปเปลี่ยนนามสกุลก็จะไป ยังเปลี่ยนยากอะไร เข้าใจไหมหัวหน้าศาลโลกบอกนะเรียนเก่งกับมูข้านว่าวะ